เดลต้าครับ
เดลต้า เรือเดลต้า
เอาก็พอดีเลยนะอัลฟาบาโบชาลีเดลต้าง่ายเดียว
ว่าเดลต้า เรือลำที่สามมีชื่อเรือว่า
ถูกต้องครับ
ในถ้ำมีผีมีผีครับ
<laughs> เออเขาจะให้เดาชื่อเรือนะแล้วก็แล้วก็โป้งนะ เขาจะให้เดาชื่อเรือแล้วก็โป้ง
ในถ้ำ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งพันสามที่แปดริ้วนะครับ อันนี้ชลบุรีครับ
อีกหนึ่งครั้ง เรือลำที่สามมีชื่อเรือว่าในถ้ำมีหมีมีมี
<laughs> ก่อนที่จะก่อนที่จะ ก่อนที่จะทำลายเรือเขาได้ต้องพูดชื่อเรือเขาก่อนนะ
บอก
เออเกมเนี้ย เกมนี้นะครับ ถ้าถ้า พูดชื่อเรือเขาไม่ถูกเราก็ทำลายเรือเขาไม่ได้นะครับ เป็นเกมที่สนุก
ว่ายน้ำไป
<laughs>
สุ่มเสี่ยงเพราะ
สุ่มเสียง สุ่มเสี่ยงมาก สลับให้ดูอีกมุมหน่อยได้ไหมคะ มอเตอร์ไซค์ครับจะดูมุมไหนอะครับ
อีกหนึ่งครั้ง เรือลำที่หนึ่งมีชื่อเรือว่า ยักษ์ไหลไม่ใช่
ไม่ใช่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก <laughs> ไล่ยักษ์ยักษ์
ไล่
ยักษ์ใหญ่
อ่าเอาเดี๋ยว
<laughs> เดลต้าจะล่วงก่อนเพื่อนนะ เดิมดีแล้วใช่ไหม เออมันเห็นไงมันเห็นการปฏิบัติไง ครบไงเนี่ย เนี่ยคือมุมเนี้ยคือเห็น หัวเรือคนเตรียม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน
ชี้หายนะ คนชื่อเรือหนึ่งครั้ง เรือลำที่หนึ่งมีชื่อเรือว่า
อยู่ที่ชลบุรี
ยักษ์ ไล่นัก ใหญ่เรือลำที่สองมีชื่อเรือว่าหมอนลอยน้ำว่ายไปน้ำ
หอย
หอยหมอน
<laughs>
สามมีชื่อเรือว่า
ในถ้ำ
ในถ้ำมีหมี
ผีผีผีบ้าง
มุม
เรือลำที่สี่
มุมเมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้ มุมเมื่อกี้ก็จะเห็นหัวเรือทั้งหมดนะ จะเห็นหัวเรือทั้งหมด
ต่อมา เริ่มนะครับเริ่มแล้วบอกว่า
แถวฝั่งขวามือของแป๊บหนึ่งก็ยังดี
เอา พร้อมแล้ว
อ่าสุดแล้วครับ
พร้อมแล้ว
สุดโอเค
เดี๋ยวมัน
เปล่าเปล่าเรือ
ยก เอา
<laughs>
เอา
มั่ว จะ บรรจุอย่างเดียวเลยอ่ะ
เขา
<laughs>
เรื่องเขา ก่อน พอที่ไหน
มุมนี้เห็นทุกคนใช่ไหม
นั่งแต่เรื่องสวนน้ำเดิม พร้อมไหม
ใช่ที่ชลบุรีครับ เรียบร้อย
ยังยังเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คอยดูนะคอยดูเขาจะขานชื่อเรือนะ ชื่อเรือ
เราไว้เราไปถอยก่อน
เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> เปล่า จำชื่อเรือไม่ได้บอกเลย ยิงคือไม่ได้ เอาใหม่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  ทดสอบ
ว่า เอา
มองหาพี่ชายจนตาลายเอามันคล้ายกันหมดอ่ะ ขำแซ่บมาก
ลำ
บอกแล้วว่าถ้าจำได้จำชื่อเรือตรงข้ามไม่ได้คือเกมเลยนะ
ลำนี้
เกมแน่นอน
ลำนี้ลำนี้เพราะ
ตื่นเต้นตรงนี้แหละ
ต้อง ต้องเดี๋ยวนะ
เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวต้าง่ายเกินไป
โอ้ ใหญ่ไล่เล็กยักษ์เล็กไล่ใหญ่
เรียบร้อย
โอ้เล็กน้ำมีหมีมีผีมีหี
เย้ ถ้าทำได้จำได้ก็จะ <laughs> เดลต้าโดนตลอด เรือง่ายเกิน
หมีมีผีมี
เฮ้ยก็จำในเรือ จำในเรือนู้น
โอ้ยังไงไล่
<laughs> ยักษ์ใหญ่ยักษ์ยักษ์เล็ก เรียบร้อย เออ เดลต้าง่ายที่สุดใช่แต่ว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่แพ้นะเดลต้ายังไม่แพ้เนื่องจากหัวเรือเดลต้าค่อนข้างจะเฟี้ยวนะครับ
เอา
ค่อนข้างจะเฟี้ยวเนื่องจากว่าจำชื่อเรือของเพื่อนได้นะครับถึงว่าเรือตัวเองจะง่ายนะ ถึงว่าเรือตัวเองจะง่ายแต่ว่าเรือตัวเองอ่ะหัวเรือจำชื่อเรือของเพื่อนได้ ก็เลยรอดได้ใช่
ดู โอ้ ว่ายน้ำมาว่ายน้ำเป็นปลาหมอน
<laughs> เรียบร้อยเดลต้ายังอยู่นะครับทุกคน กระสุนขัดลำแพ้นะครับกระสุนขับขัดลำแพ้บ้า ไปแล้ว กระสุนขัดลำนะครับทำให้แพ้นะครับ เอ้ามา มาแล้วครับ อันฟาอันฟากับเดลต้านะครับทุกคนอันฟากับเดลต้า อันฟากับเดลต้า
อัลฟา
อ่า
ดูที่ใครจะ
อันฟา
ไม่ใช่ที่
เฮ้ยตัวตึงใช่ไหม <laughs> เปลี่ยนชื่อละมันน่าจะใช้ชื่อที่ยากกว่านี้
ก็คือ
<laughs> ชื่อโคตรห่วยอะเดลต้า <laughs> ถ้าถ้าไม่ได้หัวเรือที่ดีนะครับ จบไปตั้งแต่แรกแล้วเดลต้าสวัสดีค่ายค่ายที่ชลบุรีครับ ค่ายที่ชลบุรี แหมโชคดีโชคดีตรงที่ว่าเดลต้าได้หัวเรือดีนะครับจำชื่อเรือพูดชื่อจำชื่อจำชื่อได้ว่ายากแล้วนะครับ พูดยาก แต่น้องพูดได้นะครับ น้องเลย จนอยู่ถึงชิงนะครับ ร้อยหกสิบเจ็ดคน
มีชื่อเรือว่า
ยังมีขายหอยยังลอยขายหี
นี่
มีชื่อเรือว่า
ไม่ใช่หนึ่งหนึ่ง
ยังลอยขาย
ไม่ใช่พันหนึ่ง
มี